พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าผู้บังคับการกองบินห้าสิบหกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศเสร็จแล้วประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีและที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีโดยมีนายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดปัตตานีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนจังหวัดปัตตานีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ก่อนจะประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหากัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่สิบห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีในการนี้พระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศครั้งที่สิบห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีเทศบาลเมืองปัตตานีร่วมกันจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนให้ชาวไทยมุสลิมได้รู้หลักธรรมคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้และปฏิบัติอย่างถูกต้อง อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวไทยมุสลิมและต่างศาสนิก ตลอดจนเพื่อให้นักกอรีจากทุกภาคของประเทศไทยได้เข้าร่วมการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มีผู้ชนะเลิศรองชนะเลิศรางวัลชมเชยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลสิบสองคน และคณะกรรมการผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่ที่ระลึกจำนวน ยี่สิบสี่ คน โอกาสนี้ผู้แทนจุฬาราชมนตรีสวดดูอาบทถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นมีพระราชปฏิสันถานกับผู้นำศาสนาอิสลาม โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปยังบริเวณด้านหน้ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงร่วมกับโรงพยาบาลปัตตานีไปตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่ การนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวนหกคนซึ่งป่วยด้วยโรคภาวะอาการเข่าแอ่นทั้งสองข้างและข้อนิ้วมือข้างซ้ายเหยียดออกไม่ได้ตั้งแต่กำเนิด โรคปากแหว่งเพดานโหว่และโรคดาวน์ซินโดรม โรคลมชักสาเหตุจากพังผืดบริเวณสมองส่วนลึกใกล้สมองส่วนความจำ เนื้องอกบริเวณไขสันหลังระดับช่วงอก โรคภาวะกระดูกของกะโหลกศีรษะมีรูรั่วทำให้มีน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังรั่วออกมาที่จมูกข้างซ้าย และผู้ป่วยที่รับบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดจากเหตุการณ์ไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้ขาทั้งสองข้างถูกตัดบริเวณเหนือเข่าทั้งสองข้างและแขนข้างขวาได้รับบาดเจ็บ นอกจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานปรุงอาหารสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี โดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ